ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ โอ้ บิวเบนบิว blender บิว SPF
พี่ดู
50
สวัสดีค่ะ
สีส้มพีชเนื้อหวัดดีค่ะ
อ้าว ทำไมเครียดอะคะพี่นี่หนูไม่ได้มาสายเลยนะ
ส้มพีช
มาตรงเวลามากเลยนะ
อ๋อไม่ใช่เรื่องหนูไม่ได้เครียดเลยไม่ได้เครียดอะไรเลยพี่มีปัญหาว่า เมียพี่เนี่ย <laughs> เขาฝากซื้อของแล้วพี่ก็อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไร
ค่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไงมาสคาร่า อันนี้คอนซีลเลอร์
แล้วพี่จะไปหาจากไหนอันนี้อะไรเนื้อพีช
อันนี้ blush on ใช่ค่ะ
ส้มพีช เนื้อ matte คืออะไรเนื้อ matte
เนื้อ matte ก็คือไม่มี shimmer ไม่มีไอ้วิ้งวิ้งวาววาวไง
ทำไมต้องไม่มี shimmer
ก็บางคนแบบไม่ชอบหน้ามันไงคะพี่
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าร้านไหนมี shimmer ร้านไหนไม่มี shimmer
โห พี่ดูไม่เห็นยากเลย
แล้วพี่จะเจอไหมเนี่ย
นี่ไง
แล้วไงจะยังไงอะ
เดี๋ยวหนูช่วย นี่ไง เดี๋ยวไปตามเคาน์เตอร์นี่ไงเขาบอกว่ามีแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เต็มไปหมดเลย
แล้วหนูหมายถึงว่าหนูสามารถจัดการให้พี่ได้
หนูหาได้สิพี่
อะไร
เขาก็เตรียมมาเหมือนกันนะ
คือ
หนูจัดการให้พี่ไม่ต้องซีเรียสเลย
เอางี้พี่เสนอว่าหนูเอาไปเลย
อะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงจ่ายตังค์ได้นะ
นี่หนูเผื่อเวลามาช้อปปิ้งเต็มที่เลยแต่
เป็นวิธีคิดที่ถูกมากสมมุติคุณได้เดินทางต่างประเทศใช่ไหมแล้วเราเผื่อเวลาเยอะกว่าเราก็จะเดินเลือกสบายใจเลือกได้หมด
ค่ะ ใช่เดี๋ยวไปช็อปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทัน
โอเคโอเคโอเคทันแล้วเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> โอเคค่ะพี่ดู
นะคะ
น้ำหอมซื้อให้ตัวเองก่อน เดี๋ยวดูให้พี่ดูทีหลัง
พอดี
อ้าว
มาเลยสวัสดีค่ะ
อันนี้ของหนู
ทาน อะไรคะ
นี่
แยกอะไรแยกอะไรแยกอะไร
นี่ไง ก็อันนี้ของหนูอันนี้ของพี่ดู
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง คนเดียวเลยคนเดียว
พี่ดูจ่ายให้เหรอ อุ้ยเกรงใจอ่ะ
พี่สะสมแต้มอยู่
เจ้าหุย
ถือว่าเป็นอภินันทนาการก็แล้วกันครับ
เอ้ย
อันนี้มันมีทุกบัตรมันมีส่วนลดด้วยพี่คำนวณมาเรียบร้อยแล้วสมมุติเรามีส่วนลดที่บัตรใช่ป่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วเราปลอดภาษีด้วยใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
คุ้มกว่าไปช็อปเมืองนอกอีก
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
เอาเลยครับ น้องจัดการหมดเลย
นี่ปกติส่วนใหญ่หนูฝากเพื่อนซื้อต่างประเทศหมดเลยนะคะเนี่ย
จริงป่ะ
จริง
จะบอกให้แกซื้ออยู่นี่เลยไปต่างประเทศเดี๋ยวแกก็ไม่มีเวลาแล้วก็หาของไม่เจออะไรเงี้ย
ไม่ค่อยรู้ หนูจะมีบัตรได้ไหมอ่ะ
นี่ครับ สมัครเลยใช่ไหมใช่ไหมน้องมันสมัคร
สมัครได้
ค่ะค่ะสมัครได้ค่ะ
ที่นี่ได้ป่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ดู
ค่ะยินดีค่ะนะฮะ
เดี๋ยวไว้ทริปหน้าหนูมาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ภรรยาพี่ก็ทำแบบนี้แหละเวลาพี่เอาของกลับไป
<laughs>
สวัสดีครับคุณพี่เนี่ย <laughs> มาพี่ถือเองพี่ถือแม้พี่จะเจ็บหลังพี่ก็ถือได้สวัสดีครับขอบคุณค่ะ
โอ้ยค่ะ นี่ค่ะ
ไปเชิ
เย
ญคุ้ณนาย
แป๊บนึงค่ะพี่ดูเฮ้ย พี่เกสโทรมาแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ฮะ เกรซเหรอ
ใช่ค่ะ ฮัลโหลค่ะ อ๋อไปพม่าค่ะพี่นี่อยู่กับพี่ดู ใช่ค่ะฮะฝากซื้อของ พี่ฝากหนูครั้งที่38แล้วนะครั้งเนี้ย หนูกำลังจะไปทำงาน
ไปทำงานเกรซไปทำงานเขาไปทำงานกันเธอ
เอางี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อของที่ซอยรางน้ำนะคะสะดวก
บอกมันไปช็อปที่ King Power รางน้ำอะ
King Power รางน้ำเนี่ยพี่ดูบอก
ทั้งวันเลย
ง่ายสะดวก ใช่ใช่โอเคค่ะได้งั้นหนูไปแล้วนะ โอเค โอเคค่ะ
ทับทิม
ฮะ
วางแล้วใช่ไหมวางไปก่อนวาง
ค่ะได้ค่ะพี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
พี่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า พี่ไม่ควรจะปล่อยเกรซไว้คนเดียว
อ้าว
เพราะว่าเกรซเป็นคนจิตใจอ่อนไหว เพราะพี่มีแขกรับเชิญเป็น
เออ
เด็กหนุ่มรูปหล่อด้วยพี่ควรจะดูแลมัน ทับทิมจัดการเลื่อน flight ให้พี่นิดนึงถือของไว้
อ้าว
เดี๋ยวพี่จะกลับมาในเวลาอันสั้น
แล้วหนูอะคะ
หนูทำการเลื่อน flight แล้วรอพี่อยู่ที่นี่สามารถช็อปเพิ่มได้เอาตังค์ไหมเอาตังค์ไว้ไหมเอาตังค์เราไปก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ดูแลเกรซแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
ตามนั้นตามนั้น
เออ พี่ไปเมืองไหนอะคะ พม่า โอเคไปย่างกุ้ง เจอกันค่ะ
สวยเปล่า สวยยัง
เยี่ยมครับพี่เกสสวยครับ โอ้โห
สวยนะ ชัวร์นะ
ขอเอวงอยนิดนึงครับเอวงอยไว้นิดนึงครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับแบบว่าซูเปอร์โมเดลนะครับ
เฮ้ ย
ก้าวใจเย็น
โอ้ พี่ครับขอใส่หมวกนิดนึงครับ
ก่อนที่พี่จะเข้าโรงพยาบาล เอาไปนั่งบ้างอะมา
feel แบบว่ามาเที่ยวทะเลครับผมครับตากล้องอยู่นี่ครับ
คุณน้อง มาใกล้ๆดีกว่าเออใช่
นะครับ
ซ้ายแล้วเดี๋ยวมาขวา
สวยสวยนี่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เออ
เดี๋ยวขอไปเชิญตรงนู้นนะครับพี่เกณครับ
มา
ขอเป็นตรงแสงตกๆหน่อยจะได้แบบว่าสวยๆข้างหลังเป็นทะเลอย่างเงี้ยครับเอาพี่เกตถอยไปอีกนิดนึงครับ
เออ ถอยเหรออ่ะ
อีกนิดนึงครับพี่อีกนิดนึงครับนั่นแหละครับจะโดนรถชนแล้วครับ
99คือพี่จะรอดไหมอ่ะ พี่จะรอดใช่ไหม
ไอ้นี่แป๊บจับหมวกให้พี่เขานิดนึงจับหมวกให้พี่เขานิดนึง
เอายังไงยังไงยังไง
นี่
โอ้ย
สวยสวยออกมาเลยนี่ได้เลย
เกส
เฮ้ย
เกส
คู่
เฮ้ย
ถ่ายต่อสิ
ทำรายการ
นั่ นใครครับนั่นใครครับ
ถ่ายต่อก่อน
เดี๋ยว
อย่าไปสนใจคนแถวนี้แหละ
คุณเกรซครับคุณเกรซ คุณเกรซทำไรอ่ะ
อยากจะถ่ายรูปก็ต่อคิวค่ะอย่าพูดอย่างเดียว
คุณพ่อ
ทำอะไร แหมเล่นเยอะแต่นิดเดียวหัวขมำ เดี๋ยวคุณลูก คุณพ่อให้มาทำอะไรคะ
คุณพ่อมาทำงานค่ะ
นี่คุณพ่อมาจากสนามบินคุณพ่อเป็นห่วงมากว่าหนูทำอะไรอยู่
อุ้ยตายแล้วโอ้โหหน้าดำคล้ำเค ยดมาเชียว
นี่น้องเก้า
ใช่น้องเก้า จิรายุ
แล้วอีกสองคน
ก็เพื่อนน้องเก้า
มานี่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  มายืน
ครับ
เอาล่ะเราอยู่นี้
อ่ะ
ข้อตกลงคือหนูมาที่นี่เพื่อ
ใช่เพื่อจะพาน้องๆทุกคนมาทำความรู้จักมาออกรายการที่นี่หมอชิตในวันนี้กับเรา
ไป ทำกันเขาเป็นใคร
เขาเป็นใครอ้าวก็แนะนำกันสิใครเป็นใครบ้าง
สวัสดีท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องก้าวสวัสดีครับสวัสดีครับรู้จักวงชื่อนี้ไหม Sleep Runway
นี่
อ๋อ
โอ้
เฮ้ย
รู้จัก
อะไร
ก็วง Sleep Runway
น้องก้าวแนะนำนี้น้องคนนี้ใครครับ
อันนั้นนำตัวเองเลย
ครับ ชื่อเป๊ปครับผม
น้องเป๊ป
ครับผม
เป็นนักดนตรีอยู่ในวงนี้
ใช่ครับ
มือเบส
ใช่เล่นเบสครับ
เล่นเบสนะครับ
เออ
ครับ
น้อง
สวัสดีครับผมเกมครับเล่นกีตาร์ครับผม
เกมเล่นกีตาร์เป็นเพื่อนโรงเรียนกันหรือว่าอะไรยังไงครับ
ก็มารู้จักกันทำวงด้วยกันเนี่ยแหละครับผมก็
คือไม่ใช่เป็นเพื่อนกันมาก่อนมาเพื่อเป็นนักดนตรีอะไรด้วยกัน
ใช่ไม่ ครับผม ใช่แล้วก็แบบ
จริงเหรอ
เจอกันแล้วก็เราลองซ้อมด้วยกันแล้วก็โอเคปุ๊บก็ทำ
และเพลงล่าสุด
เพลงล่าสุดชื่อเพลงบันทึกในใจครับ
บันทึกในใจเดี๋ยวให้เกสฟัง
อ๋อ
อ๋ออะไร
อ๋อ
รู้จัก
รู้จัก รู้จัก
เนี่ย
เอาร้องสิร้อง
เดี๋ยวร้องไม่ต้อง
นิดนึง
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
บันทึก มันต้องมีคำว่าบันทึกแหละมันต้องมีคำว่าใจ
บันทึกในใจ
เอ้ย เอ้ยได้ใกล้เคียงใกล้เคียงครับใกล้เคียง
บันทึกในใจ
มันเป็นตัวแม่ของการมั่วเลยนะครับวงการนี้วงการบันเทิงของเราเนี่ยเพราะมีเกรซยังอยู่เท่านั้นแหละเราถึงรู้สึกว่าอ๋อวงการนี้มันตลกดีว่ะ
ครับ ใช่
เดี๋ยวเรากำลังจะพาสามหนุ่มขึ้นเรือไปท่องเที่ยวแล้วทำความรู้จักกับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมได้รู้จักว่าวงนี้เป็นอะไรยังไง
ความจริงนี่ถ้าถ่ายรูปเสร็จเมื่อกี้นี่เราขึ้นเรือได้แล้วนะรอคุณพ่อไงกว่าคุณพ่อจะมา
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไหนนาฬิกาดูกี่โมงแล้ว20 นาทีแล้วนี่ตากแดดรอ
เดินช้านิดนึงครับปวดเข่า
ปวดหลังไม่ใช่ปวดเข่า
อ๋อรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
คือ
ต้องเดินระวังนิดนึง
แต่ผมว่าถ้าผมไม่มาเนี่ยมันจะถ่ายรูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะเรือเลยไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ตอนจบก็
ไม่เอาไปดีกว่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 าไปไป
ได้แต่ภาพนิ่ง ได้แต่ภาพนิ่ง
เดี๋ยวไปถ่ายบนเรือก็ได้ครับผม
มันมีภาพเคลื่อนไหว
ไปการแล้วไป
เดี๋ยวหยิบของกันครับ
กระเป๋าล่ะเจ๊ กระเป๋า
ของไปเอาของก่อน
หยิบของให้
นี่ไงรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยเราอะ
มาเร็ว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 ค่ะ
รู้เรื่องอะไรบ้าง
ของเยอะมากเลย
จ้า อ้าวมาเหมือนคณะนักเรียน
ใช่วันนี้เราพานักเรียน
มีคุณครูประจำชั้น คุณครูใหญ่พานักเรียน3คนมาเที่ยวทะเลอยากทำอะไรที่ทะเลครับน้อง
ผมอยากตกปลาครับ
ตกปลายังไงเคยตกไหมชอบตกปลาหรือว่าอะไรไง
ผมไม่เคยเลยครับเคยเห็นแต่ในหนังเราอยากลองมั่งไม่เคยตกเลยในชีวิต
ไม่เคยตกปลาในชีวิตน้องอยากทำอะไร
อยากลอง
อยากเล่นดนตรีครับเล่นเล่นริมทะเลอย่างเงี้ยครับ
ดีมากเล่นไปเดี๋ยวพี่ร้องเองก้าวไม่ต้อง
ดีมาก คุณไม่คิดอยากมีนักร้องหญิงเหรอในวงอ่ะมีไหม
ไม่ครับไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยเลยครับ
คุณรู้จัก
เฮ้ยสักนิดหนึ่งก็ได้เซฟอ่ะ
คุณรู้จักน้องแกรนเดอะสตาร์ไหม
ครับผม
นั่นร้องไม่ได้ครึ่งของคนนี้เลยนะ
โอ้โห
อันนั้นคือกิ๊กก๊อกเลยนะถ้าเทียบกับคนนี้นะ
โอ้โหจริงมั้ยเนี่ย
ใช่ไหมใช่ เฮ้ยอย่าเล่นตาเหล่ดิเสียบุคลิกมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เล่น
อ๋อไม่ได้ตาเหล่ตาเหล่จริงๆเหรอ
เละจริง บ้า
ก้าวขึ้นมาเฮ้ย
พี่ดูครับตอนแรก
ของมาก่อนไหมฮะ
เห็นบอกเป็นเรือยอชต์ไหมครับพี่
เฮ้ยนี่แหละเขาเรียกเรือยอชต์แกไม่รู้เหรอ
อ๋อโอเคโอเค
Thai style you know
ออกจะไฮโซ
คุณหลอกดาว
แต่คุณรู้ใช่ไหมเรือแบบนี้ดั้งเดิมมันเป็นตังเกใช่ไหมพี่แล้วเป็นการดัดแปลง จากเรือหาปลามาเป็นเรือนักท่องเที่ยวแต่มันก็มีตกปลาด้วยมันเขียนไว้ตกปลาพร้อมครับลง
นี่ไงดูดิ
ไป น้องเกสสงสัยเหมือนพี่ไหม
ค่ะ
ว่าพวกน้องๆเนี่ยเขากลัวว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นนักดนตรีอ่ะพอขึ้นเรือปั๊บมันต้องเตรียมแบบตั้งวงอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ เออ
จริงๆมันเป็นพ็อปครับผม
อ่า
มันเป็นเพราะให้เรารู้ว่าเราดูเป็นนักดนตรี
ครับผม
ใช่
ไม่แล้วนี่คืออะไรทำไมไม่ถอด
ขึ้นมาได้
กลัวครับกลัวว่ายน้ำไม่เป็น
ผมขอแนะนำครูว่ายน้ำให้คุณคนหนึ่ง
ใครครับผม
ฮะ
เป็นเงือกอดีตเงือกสาวเจ้าสะ
เฮ้ย
ถ้าเธอเอาจริงป่านนี้ทีมชาติไปแล้ว
เฮ้ย
นี่มันคณะตลกใช่ไหม นี่คุณไม่รู้เหรอพี่เกสนี่เขาเป็นนักว่ายน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครบอกเฮ้ยพี่
เอาแล้ว
เดี๋ยวจะว่ายให้ดูเลย
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ไง
เอาละเอาละ
ใครเล่นตำแหน่งอะไรในวง9ตำแหน่ง
ผมว่าร้องแล้วก็เล่นกีตาร์ด้วยครับใช่ครับ
ร้องและกีตาร์
กีตาร์
คุณเกม
ก็เล่นกีตาร์ครับผม
กีตาร์คุณเจฟ
ครับ
เล่นเบสครับ
เล่นเบส
เล่นเบส
ครับผม
แล้วอะไรอยู่ในมือ
ไข่ครับ
ให้พูดอะไรอ่ะ
นี่ไข่เขย่าครับเครื่อง
เขาไม่ได้
อ๋อ
ดนตรี
แล้วทำไมไม่เอาเบสมาเล่น
เขาเรียก
มันเสียบไม่ได้มันเป็นไฟฟ้า
เอาเบสใหญ่ดิเบสที่ไม่ต้องใช้
อ๋อใช่ไง
โอ้โห
ไฟฟ้า
แบกไม่ไหวครับหนักหนัก
แต่ไม่ไหว แล้วทำไมก้าวอยากเป็นนักดนตรีก้าวภาพเรานึกถึงว่าเป็นนักแสดงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นจะเคยเล่นแต่ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
มันเริ่มมาจากการที่แบบ ผมได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อะไรเงี้ยมาก่อนอะไรเงี้ยครับจากนั้นก็ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสร้องเพลงนู้นเพลงนี้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบเอ้ยวันหนึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ยผมคิดภาพแบบเวลาเราออกไปเล่นออกไปร้องเพลงเงี้ยเรามีความสุขแต่ว่าผมว่ามันน่าจะสนุกกว่าถ้าแบบเล่นกับเพื่อนเล่นกับ หลายๆคนแบบ
อ่า
บนเวทีด้วยกันอะไรเงี้ยครับเป็นดนตรีสดแล้วก็แบบ มีเพื่อนเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นทำก็ทำวงเลย
อันไหนอันดับหนึ่งนักแสดงหรือนักดนตรี
ถ้าพูดถึงตอนนี้ผมก็ชอบดนตรีมากกว่านิดนึงด้วยความที่แบบเหมือนการแสดงเป็นอาชีพผมไปแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็ยังต้องทำอยู่เรื่อยๆมันก็
ของคุณนี่อะไรครับคุณอันดับหนึ่งนี่อะไรครับ
อันดับหนึ่งคือการทำพิธีกรรายการที่นี่หมอชิตค่ะ
ไม่แน่
แม่อยากจะโหนเสาแล้วกระโดดถีบสองขา ไม่แล้วเราไม่มีเพื่อนเล่นดนตรีที่เล่นมากับเราเขาเลิกคบเราหมดแล้วเราต้องมาหาพวกนี้เอาเหรอ
นั่นไง
อย่างเงี้ยมัน
พอเขาไม่ครบเราก็ว่างั้นแหละง่าย
ครับก็หลักๆก็คือ
อันนี้พูดให้มันดูดี
เพื่อนไม่ครบแล้วครับผมต้องหาเพื่อนใหม่ครับ
เคยคิดไหมว่าจะพาเขามาลำบากเนี่ย เคยคิดไหมมากับเขาอะเคย
คิ
ห่วงตัวเองมาก
ดแต่เราไม่บอก
ๆห่วงตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าเราจะอยู่กันยังไง
เดี๋ยวเกิด
เขาน่ะลอยตัวอยู่แล้วไง
เดี๋ยวมันก็หนีไปเล่นละครเล่นหนังนะเว้ย
คือเข้าใจได้ว่าตัวเขาอะยุ่งทั้งงานแสดงทั้งอะไร หลายอย่าง
อ่า
แต่ก็ยังมีใจรักในการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแยกร่างได้เนอะเหนื่อยไหมอ่ะ
เรารู้ว่ามันอาจจะยากแต่ว่าถ้าทำจริงผมว่ามันก็ทำได้ครับมันแบ่งเวลาดีๆมันก็ได้ครับ
อ่า
คุณแต่งเพลงเองด้วยเหรอ
ก็บางเพลงครับบางเพลงอย่างซิงเกิลแรกเราแต่งเองมีเราแต่งด้วยกันกับโปรดิวเซอร์
เล่นให้พี่เกตขนลุกหนึ่งชุดเพลงเอาเพลงแรก
เจ็บเพราะความคาดหวังที่ฉันเคยมี ทุกอย่าง มันเปลี่ยนไปแล้
นี่ท่อนฮุก
ว ฉันคิดถึงเธอแค่ไหน
เพราะเฉพาะท่อนนี้แหละ
เธอก็ไม่กลับมา
เพราะ
และทุกเรื่องราว มันผ่านไปแล้วในวันที่คำว่ารักเป็นแค่ความทรงจำ มัวแต่จมก็ยิ่งเจ็บช้ำวันนี้คงหมดเวลาที่จะเสียใจ
ในฐานะครูเปียโนช่วยคอมเมนต์เพลงนี้หน่อยครับว่าจากที่เด็กคนนี้ร้องคิดว่าอนาคตจะมีทางหนทางอย่างไรครับคุณครู
คิดว่าก้าวไกล เพราะว่าจริงๆน้องเก้าจะต้องก้าวไกลแน่นอน
ก้าวไกล
เพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยน้องเก้ามีเสียงที่ไพเราะมากนะคะ
ขอศัพท์เทคนิคภาษาอังกฤษปนมาด้วยจะได้ดูภูมิฐานกว่านี้
เออมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะแบบว่าที่จะ
ไม่ใช่ให้พูดเนอะ
อ้าว
ให้มีแบบว่า dynamic chest tone well speak skill อะไรนี่
อ๋อคือเขาคือก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่
มี skill นะฮะ
มี skill ในการร้องเพลงนะคะเพราะว่าการที่เขาร้องออกมาเนี่ย accent คำของเขาในแต่ละคำเนี่ยก็มีความเป็นตัวของตัวเอง
Unique unique
อยู่มี unique อยู่ไม่น้อย
เห็น music เขายังอันที่สองอันล่าสุด
เห็นแล้ว
สวยไหม
เท่ดีค่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเราทำเองเลยครับทำกันเองเลยแบบว่า
คือหมายว่าไงถ่ายกันเองหาเพื่อน
หาเพื่อนมาถ่ายเองคือ
เพื่อนมาทำอะไรเงี้ยครับ
เพลงที่สองชื่อเพลง
จ้องเลย
บันทึกในใจครับ
อันนี้แต่งเองอีกปะ
อันนี้แบบได้พี่ฟองเบียร์ครับผมได้มาช่วย
อ๋อพี่ฟองเบียร์เป็นคนแต่ง
อ๋
ครับผม
เนื้อร้องทำนองครับ
ให้
แล้วร้องกับ
ใช่ครับ
อ
น้อง
ใช่
มาให้พี่แก๊สฟัง แล้วเดี๋ยวคุณครูจะชี้แนะให้น้องๆมีอนาคตต่อ
วันเปลี่ยนเป็นปีที่เวียนหมุนผ่าน กี่เรื่องราวของเธอกับฉัน มันยังหวาน เหมือนวันแรกที่พบกัน เธอ เปลี่ยนชีวิตของตัวฉันไป จากเป็นคนไม่จำสิ่งไหน ในวันนี้ ทุกนาทีคือความหมายให้จดจำฉันกำลังคิดถึงเธอสุดใจ กำลังเพ้อกำลังอ่อนไหว ที่วันนี้ ไม่มีเธอ อยู่อีกแล้ ว เธอคือความทรงจำที่มองไม่เห็นโดยใช้สายตา เธอคือวันเวลาที่เขียนบันทึกโดยใช้หัวใจ แม้ว่าเธอจะไปจากฉัน โดยไม่ทิ้งอะไรไว้ให้ แต่ฉันก็ยังไม่ลืมว่าเรา เคยรักกันมาแค่ไหน เมื่ออ่านบันทึกในใจตัวเอง ฉัน ที่ไม่ร้องไม่มีน้ำตา ที่ไม่กวนไม่เคยไปหา เพราะเธอนั้น บอกกันว่าเธอไม่ชอบคนแบบไหนฉันกำลังคิดถึงเธอ
นี่คือตั้งใจว่าจะเอาตัวใหญ่เลยเหรอ
ตัวเล็กเราควรจะปล่อยให้เขาโตไง
อ๋อใช
ตัวใหญ่
่
ตัวใหญ่กินได้
แต่เราก็ตกมานานแล้วเนาะ เออ
ลักษณะเดี๋ยวอันนี้หน้าไม่ได้ไม่พอใจใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่พอใจถามเฉยๆคือสงสัย
อันนี้หน้าปกติ
โอ้ไปก็ได้
อันนี้หน้าอารมณ์ดี
เมา น้องเก้าทำอะไรมีความสุขก็ทำไปเถอะ ที่ไม่ว่าอะไรหรอกไม่รอแล้วค่ะใต้กงออกเรือเลยค่ะ
ทุกอย่าง มันเปลี่ยนไปแล้วฉันคิดถึงเธอ เทียมด้วย ทุกเรื่องราว มันผ่านไปแล้ว ในวันที่คำว่ารักเป็นแค่ความทรงจำ หมดจนเจ็บช้ำวันนี้คงหมดเวลาที่จะเสียใจ
นั่นไง
นี่อันนี้คือท่าเต้นประจำตัวคุณเก้า จิรายุนะครับอย่าเอาไปเลียนแบบใดๆทั้งสิ้น
นักร้องนำวง Sleep Runway มา
อันนี้ ผมพูดเลยว่าวันนี้นี่เป็นวันที่ผมอายที่สุดในชีวิตแล้วครับ
เฮ้ยไม่แต่แกแต่งนี่ดูดีนะ
มาอยู่ที่ประเทศเมียนมา
เดี๋ยว เรามาผิดที่ไม่ได้จะมาเมืองนี้ ครับทีม
คะ
รู้สึกไหมว่า มันเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดและผมชอบมากเลย
คือ
คือสมมุติเรามาเที่ยวนะ
ค่ะ
แล้วเราหันหลังชนกันน่ะ
อ่ะฮะ
มันเหมือนกับว่ารอบด้านไม่มีวิวไหนที่เราจะไม่ได้ดู
ใช่แล้วหนูก็จะต้องเล่าให้พี่ฟังว่าขณะนี้ทาง1
ว่า
นาฬิกามีรถสีขาวกำลังจะพุ่งตรงมาที่เราอย่างนี้นะ พี่ดู
อะไร เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เขาเอาไปทำอะไรอ่ะ
นี่
500ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาทายว่าเขาขายข้าวที่เป็นรวงข้าวมัดอย่างสวยงาม <laughs> จากล่างกุ้งเราจะไปเที่ยวมันดาเลใช่ไหมมันจะผ่านเมืองหลวงซึ่งเดี๋ยวนี้เขาให้มาได้ก็เลยได้มาแล้วก็ได้เห็นว่าเฮ้ยมันต่างจริงๆเมื่อกี้สังเกตไหมสมมติรถที่เรานั่งมาปั๊บ
ค่ะ มันดาเลค่ะ ตั้งแต่ขับมาแล้วเนาะ
ถนนทั่วไปก็จะถนนต่างจังหวัดแต่พอเข้าเขตเมืองนี้ปั๊บเมืองหลวงใหม่ปั๊บ
จะรู้สึก อันนี้มาแบบ เฮ้ยนี่มันเมืองนี่รู้สึกอย่างนี้เลย
เมืองใหญ่เมืองใหญ่
<laughs>